สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีลบแอปประเภทไฟล์ APK แบบถูกวิธีนะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
ก่อนชมเนื้อหาต่อไปผมก็ฝากช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับ สามารถกดติดตามช่อง Tip and Trick for you ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ
อันดับแรกเดี๋ยวผมจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ APK เพื่อเป็นตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวดาวน์โหลดตัวอย่างก่อนนะครับปึ๊บ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ APK มาหนึ่งไฟล์นั่นก็คือ ES File Explorer นะครับ คราวนี้ผมจะทำการลบโดยถูกวิธีสำหรับ แอปที่เป็นไฟล์ประเภท APK นะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่การตั้งค่าครับ จากด้านบนฮะเลื่อนลงมา ปึ๊บเข้าไปที่นี่ครับลูกฟันเฟืองเล็กๆปึ๊บ แล้วไปที่แอปนะครับหรือว่าการจัดการแอปนะครับผมนี่ครับเลย แล้วไปในส่วนของแอปที่มีชื่อว่า ES File Explorer ครับ นี่ครับ ES File Explorer แล้วก็แตะเข้าไปครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ ตรงนี้ครับที่เก็บ เพื่อที่จะลบแคชแล้วก็ข้อมูลก่อนนะครับ นี่นะครับลบแคช ปึ๊บ เสร็จแล้วก็จัดการข้อมูลครับ ตอบตกลง นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบ็กกลับครับ แล้วทำการลบในส่วนของ ES File Explorer ได้เลยนะครับตรงนี้ฮะลบการติดตั้งเห็นไหมครับ ตอบตกลง ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีลบไฟล์ APK ถามว่าเสร็จแล้ว 100% แล้วหรือยังนะครับตอบว่ายังครับให้คุณผู้ชมไปในส่วนนี้ครับกดปุ่มโฮมออกไปเลย แล้วให้คุณผู้ชมไปในส่วนของ ไฟล์ส่วนตัวหรือว่าการจัดการไฟล์นั่นเองนะครับ นี่ แล้วก็ไปที่ในส่วนของที่จัดเก็บภายใน ต่อไปเลือกที่ดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็ไปในส่วนของ ตรงนี้ครับ ES นี่ครับผม E Strong นั่นก็คือไฟล์ของ ES File Explorer นั่นเองนะครับ เข้าไป ไม่ใช่สิแตะค้างไว้นะครับผม ปึ๊บ นี่เสร็จแล้วก็ทำการลบอีกหนึ่งครั้งสำหรับไฟล์ APK นะครับ นี่ครับถังขยะ ลบ เรียบร้อยนะครับในส่วนของไฟล์ของ ES File Explorer นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ APK นะครับพูดง่ายก็คือต้องลบ2ที่ก็คือในส่วนของตัวแอปนะครับนะอยู่ที่การตั้งค่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ ไฟล์ส่วนตัวหรือว่าการจัดการไฟล์นะครับผม นะนี่คือวิธีลบแอปประเภทไฟล์ APK อย่างถูกวิธีนั่นเองนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเอง หากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทางด้านล่างคลิปในส่วนของคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ Tip and Trick for you ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ